เรื่อง เกมความรัก นานมาแล้วฉันเคยถูกจับให้ไปเล่นเกมเกมหนึ่งแบบที่ฉันไม่เต็มใจ แต่พอเล่นไปแล้วก็ประทับใจมากทีเดียวมันเป็นเกมเกี่ยวกับความรัก มีคนตั้งขึ้นมาว่าจะมีสะพานไม้เล็กๆอยู่ให้เดินไปจนถึงโดยที่หลับตา ถ้าใครสามารถเดินไปถึงได้โดยไม่ตกลงมาคุณและคู่รักของคุณจะเป็นเนื้อคู่กันตลอดไป ทุกคนจึงพยายามเดินแล้วหลายรอบแต่ก็ตกลงมาทุกที บางคนถึงกับคิดว่าฉันคงไม่มีเนื้อคู่แล้วล่ะสิ จนมีคนคนหนึ่งเดินไปถึงและไม่ตกลงมาทุกคนก็ถามว่าเดินยังไงล่ะถึงไม่ตก พอคนคนนั้นตอบทุกคนก็เงียบไปเลย เขาบอกว่า ฉันแอบลืมตาเดินไง ลองคิดดู เพื่อความรักทุกคนยอมหลับตาและยอมปฏิเสธสิ่งต่างๆที่ทุกคนผ่านมันโดยไม่มองอะไรเลยเขาสั่งให้หลับตาก็ยอมแล้วมันจะไปถึงได้อย่างไรในเมื่อตาเรามองไม่เห็นทาง เวลามีความรักลองเปิดตามองให้ไกลอย่าปล่อยให้ความรักทำให้ตาบอด ถึงแม้หลับตาเดินและยังตกลงมาอีก ก็คงไม่เจ็บเท่าตกลงมาเพราะหลับตาเดิน เพราะเราจะรู้ว่าต้องตกท่าไหนจึงจะเจ็บน้อยที่สุด
ตอนที่เธอไม่เหงา เธอไม่เคยจะมาหาแต่พอเธออ่อนล้ากลับมีฉัน ฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้และใจอ่อนเหมือนทุกครั้ง พร้อมจะเจ็บและพร้อมจะทำเพื่อเธอ วันนี้เธอไม่เหงาฉันก็เลยไม่มีความหมายคิดถึง ห่วงใยไม่มีแม้เงา ฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้และยังคงรอให้เธอเหงา เพื่อเราเพื่อรักจะคืนเหมือนเคยเพื่อเธอจะรักฉันคนเดียว